เอาพี่น้องเทศกาลเฮ็ดปวกเอาเฮ็ดปวกใส่ลังมาขาย ซบละเท่าไหร่ก็
ได้ไร
50พี่น้อง
มื้อนี้ไปวัดได้ยายสิเขามาหา
50 สิไปกินข้าววัดพี่น้องมื้อนี้คาดว่าแกงเฮ็ดปวกสิเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
เรียนหนังสืออันใด อยู่นำกันซะหน่อยอีกคือเก่าล่ะ
อืม
เฮ็ดอันใด โอ้ยไอ้บุญมี เขาสิพาเฮ็ดอันอีหยังดอกมานี่
อืม เอ๊ะเลียอยู่ อันนี้ผู้ใดจองนี่
ยายล่าจอง
ยายล่าจอง ยายล่าจองว่าซั่นมีการจองเกิดขึ้นแล้วพี่น้องตลาดบ้านบ้าวมี แม่ผ้าพรได้หยัง พอตึงอยู่เบิดมืออีกบ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่เบิดมื้อ
แต่ว่ายังมื้อเช้าอยู่แม่นบ่
อยู่
โอเคโอเค
ถุงละหยัง
สิใส่เวียดนามได้ไว้ถุง50 บาทปานได้ฟรี เข้าไปลงเทียตาแตกก็บ่ได้ดอกนึงน่ะ อ้าวลูกน้องหลายครับผม ตลาดฮอกกามาพี่น้อง ตลาดฮอกกามาของหวานกองเอ๊ะเล่อยู่พี่น้องผม
ช่องเจ้าเก่าจ้า
รอดซองเจ้าเก้าขนมเปียกปูน แต่น้อยบ้ามีมากมากเลยนี่เขาเอิ้นบ้านมีเขาเอิ้นข้าวปาด
อันทุกคน
น่าจะแม่นเนาะคุณแม่
กับปาดคือกัน
ครับโอ้ข้าวปาดคือกันแม่นบ่
ค่ะ
เออ ข้าวปาดซบเท่าไหร่ล่ะครับ
ชุดละ10ค่ะ
ซบละ10 บาทปานได้ฟรีกินอยู่เด้อ
เอาแม่เฮานี่เด้แม่10 บาทแม่เฮาเจ้าสุด
โอ้ยตลาดกลางบ้านเฮ็ดปวกข่อยเสียดายเด้
ตะเกาขึ้นจังนัง
ข่อยก็เบิ่งไว้แล้วดอกน้อยๆตี 4กูมาเอามึงแท้ว่าซั่นข่อยว่า
ต้องไปเอาซะ
ข่อยไปเหลียจงให้เบิ่งตางตาสองดอกคักๆอยู่เป็นแปลน แปลนบัดหมุนอุ้ยปุ้ยเลยอยู่ป่า คันข่อยได้คือสิได้หลายอยู่ดอก
นี่ลาบไก่
โอ้ยพี่น้องลาบไก่เนาะครับแม่ผู้ใหญ่
อ้อมหมู
อ้อมหมู
จ้าต้มหน่อไม้จากไผ่
ต้มหน่อไม้จากแม่ผู้ใหญ่คนสวยของเฮา
อันนี้กุ้งเนี่ยน้อยๆเนี่ย
เฮ้อ
กุ้งสด
อ๋อกุ้งสดไปเฮ็ดจังไดเอาไปไอ้ฝ้ายเอาบ่
ตุ่ม เป็นไส้ตุ่ม
ไปใส่ตุ่มพี่น้องได้กุ้ง
เอาน้ำปิดดังแล้วก็มุดจับเอาจับเอา
แม่ผ้าพร กุ้งพี่น้องเอาไปก้อยเด้อครับเด้อกุ้งสดๆเลย
ก้อย
อันนี้อิหยังของเฮา
ลาบปลาตะเพียน
ลาบปลาตะเพียนบอกให้เห็นตรงๆบ่ว่าผู้ใดก็ลาบปลาตองปลาตองอยู่หั่นพี่น้องผมตะเพียนเนาะครับเนาะ
มีแกงไก่ป่นปลาลาบไก
แกงไก่ป่นป่ลาข้าวผัด
ข้าวผัด
ข้าวผัดของเพิ่นมักคนสดๆตัวมักคนกระหม่องเลย เห็นบ่ลาบไก่
ไก่นี่ลาบไก่นี่
เป็นตะกินบ่พี่น้อง มันคันคนใหม่มันก็เป็นตะกินจังซี่ล่ะพี่น้องผม
ทอดปลาก็มี
ทอดปลา ทอดปลานิลเฮาสดๆใหม่ๆมาทางนี้ก็ลาบไก่คือกัน โอ้ลาบหมู น้องเม่บอกลาบหมูแกงเขียวหวานดิ แกงเขียวหวานพี่น้อง นั่นก็เฮ็ดสดๆเลยพี่น้อง ขั้นตอนทุกอย่างแม่ค้าอยู่นี่เพิ่นบ่เฮ็ดแต่ตี 3แต่เที่ยงคืนเด้เดี๋ยวนี้ เพิ่นมาเฮ็ดยามมื้อเช้าเลยแม่นอีหยังบุล่ะซุปบักมี่บ่คุณแม่
ซุปบะหมี่ ลาบไก่พี่บ่าเพื่อได้สิกินหมดมันย่ำนี่
ลาบไก่อยู่ขั้นตอนการห้อยผักอยู่ ในขั้นตอนการห้อยผักอยู่พี่น้อง ลาบไก่สดๆเลยเนาะคุณแม่ นี่ไม่ไหม้พี่น้อง
ลาบไก่บ้าน
อุ้ยลาบไก่บ้านไม่ไหม้เลยพี่น้องเลยนี่ยอดผักเห็นเห็นนี่ ยอดผักเห็นเห็นเลยพี่หมอ
เมื่อแล้วดีล่ะเมื่อแล้ว
โอ้ยพี่น้องโอ้ย
ที่มันยังแซ่บ
คนใหม่ๆแนวนี้บ่แซ่บมันก็ป่วยทอดแล้วคุณแม่เอ้ย
เด็ดไปหาหมอ
คุณน่ะลาบไก่ใหม่ๆคนใหม่ๆเบื้องหลังพ่อค้าแม่ขาย ข้าวต้มเรามักเฮ็ดข้าวต้มตัวฝีมือเราอยู่นี่รับตาดังไฟกระสุกพี่น้อง รับตาดังไฟกระสุก เป็นคนมักห่อเขาอยู่ เขียงหมูแม่นุชมาแล้วพี่น้องอาทิตย์ว่างหันอาทิตย์ก่อนกับบ่พอกันมาอีกแล้ว หมูใหญ่บ่ทัน
ใหญ่บ่ทัน
เรื่องของเรื่องคือหมูเราใหญ่บ่ทันพี่น้อง พอใหญ่มาพอได้ขากะขาอายุประมาณจักเดือนบุนี่พี่น้อง
4 เดือนจ้ะ
4 เดือนนี่คือปกติเขาจับขาย เนาะครับเนาะ เขียงหมูเราเนื้อนุ่มๆครับเนื้อนุ่มๆกรุบกรับกรุบกรับพี่น้องผม เดี๋ยวบ้ามีจะไปทอดอยู่ ซี่โครงขายยังเท่าไหร่ได้เท่าไหร่บ่
160
160ถือปานได้ฟรีพี่น้องสัวบ่สิเลี้ยงมาใหญ่ โกมิดจัดไปแล้วมื้อนั้น โกมิดจัดไปแล้วพี่น้อง ตับ โอ้มื้อนี้ไข่หลังแม่นบ่นี่
อันนี้แม่นไตไข่หลัง
ไข่หลัง ไข่หลังพี่น้อง ไข่หลังกับตับไปต้มใส่กันกับใส่อีกลองเบิ่งใส่คนก็ยังบ่ทันเอาเนาะครับเนาะเป็นใส่อ่อนแม่นบ่ครับผม
อ่อน
ใส่อ่อนคนยังบ่ทันเอา
เออ
นี่
ใส่อ่อนใส่อ่อน
แต่ว่าคาดว่าอีกบ่ดนน่าจะเกลี้ยงตับพี่น้องที่บ้ามีมาแต่เช้าเย็นนี่บ่ทัน6 โมงเช้าเด้ เอาเว้าตรงๆเห็นอากาศจังสิตี 5กว่าพี่น้อง ตี 5กว่าครับ อีหยังบาด เสียงโป้งเป้งโป้งเป้งพี่น้องผม บักโอโลก็มาพอดีเลยปลาแดก ปลาแดกหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มพี่น้องผมอุ้ยบักกอกก็มีพี่น้องบักกอกสุกยี่ บักกอกสุกพี่น้องผม พูดนะบักลำใหญ่เล่า โอ้ยหน่วยงามครับพี่น้องเบิ่งแน่ ซิมเบิ่งดูกว่าบ่ว่าซั่นเดี๋ยวไปต่อพี่น้อง อ่ะพระคุณเจ้ามาแล้วพี่น้องผม สายบุญของเฮาก็เหมือนเดิมบ่ทันคันซ่าแปลว่าบ่ทันกันเลยที่เดียวเชียว บ่ทันเบิดซ้ำทางนี่ไปเบิ่งทางนี่มันเบิดก่อนบอกแล้วตลาดกลางบ้านบ้ามีถึงสิเบิ่งบ่น้อยแต่ว่ามีครบทุกอย่างขนาดขายหมูปิ้งประจำยังมีบักเขียพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแม่ค้าตลาดน้อยของเฮา พูดนะ พี่น้องอุ้ยปลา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  ปลา ปลาตายนั่นคือผู้ใดว่าให้ อ่ะพี่น้องผม แบกกระดินของคุณแม่แล้ว ขนมหมกใหม่ๆแล้วสิมาตี 4กว่าประจำพี่น้อง ปลูกเองของเรานี่รับประกันว่าปลูกเองทุกอย่างนี่ บักพริก บักพริกปลูกเอง บักถั่วปลูกเองเบิ้งเอาลวดเบิ้งลักษณะบักบวบ ผักต่างๆนี่คือ คุณแม่เราปลูกเองเป็นแบกกระดินเนาะพี่น้องเนาะ หวดมวยกับควะ โคกแตกเป็น 10หน่วยแล้วพี่น้อง ควะคักหลาย เกินถึกเมียจม ครับผม ไปยังมีอีกบ้ามื้อนี้พี่น้องหอมกระเทียมพริกพริกโอพริกป่นบ้ามีเสียวอยู่ สิไปเทไว้ให้มันเต็มกระปุกอ้ายหยะเลย เอออีหยังล่ะพี่น้องเว้ากันอยู่เทิงบักโอโหลพุ่น เนี่ยอันซ่อนปลา ผักบุ้ง ผักบุ้งผักบัวแบกระดิน อันซ่อนปลามีตะไคร้เต็มท้องเองเป้งเลยแม่นบ่ครับนี่ นี่ไข่แม่นบ่นี่ นี่
ใช่ค่ะ
ไข่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์กันเองเป้งแนวนี่พี่น้อง
ลางคนก็บ่เชื่อได้เพิ่นก็ว่าป่าได้นี่เพิ่นบ่ว่าไข่เด้
เอาแม่นอยู่คันว่าเพิ่นก็บ่เถียงแล้วโลเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวนี้
60ค่ะ
โล60 บาทพี่น้องผม60 บาทมันก็ซ้ำได้ฟรีแล้วซ่อนบักกอกเด้พุ่น พุ่นนะพี่น้อง เขามันเป็ดมันไก่ มีพร้อมกินพร้อมรับประทานบ้ามีออนซ่อนแตะบักกอกนี่แหละเอาเว้าซื่อๆซะ ออนซ่อนบักกอกมันสุกย่ามนี่สมดีคักนะคุณแม่เบิ่งแล้ว
บ่ได้ไปหน้า
แล้วให้ซิมว่ามันหวานบ่ว่าซั่น บักลำไยอยู่ของบ่ เดี๋ยวซิม
20 บาท
แป๊บเดียวขายเบิดพี่น้อง แป๊บเดียวขายเบิด เห็นบ่ แป๊บเดียวคนหุ่มเพราะฉะนั้นแล้ว ไผมาท่านก็ท่านไผมาบ่ท่านก็เอาตะดูกตะขามันไป ตีนมันข้าวเดียวมาปวงประมาณตี 5ตี 5เนี่ยเครื่องชั่วโมงผ่านไปพร้อมสิเบิดละหมูสองตัวพี่น้อง พักปานนั่นล่ะ เราไก่แม่ของเรานะครับเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งเลย เป็ดบ่ โอ้ยเป็ดพี่น้องอันนี้ยังไก่อันนี้ยังไก่ เป็ด ไปบานเฮาไปสุดท้ายท้ายสุดอยู่ที่เฉียงแม่ปิงปองเฮาไปคุยกันเฮาสิจุพี่น้องผม กับแบกกระดินที่ขายดียังจะเห็นว่าพี่น้อง3-4ถาด เพิ่นเหมาเลยบักพริกมันเป็นตะกับลาบกับก้อยกับก้อยกุ้งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ขายโคตรละดีพี่น้องบอกแล้วว่าเนี่ยมื้อเช้ามาบ่ว่าสิเป็นเสียเลี้ยงคุณมงคุณแม่เนาะครับเนาะ จักน้อยกับเบิดบ้ามีบอกแล้วซีนเขียงนี่บ่เกิน6:30เบิดแน่นอนพี่น้องผม เบิดแน่นอนเดี๋ยวเฮาสิมารีวิวกันเต็มๆกับซีนมื้อนี้แซ่บบ่แซ่บซีนเล่าเบิ่งเอาพี่น้องผม เดี๋ยวเฮาสิจุกันให้เบิ่งแซ่บๆพี่น้องมาถ่ายทางเบื้องหลังกันเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องผม ครับมื้อนี้พ่อค้าแม่ขายยังมาหน่อยอยู่นะครับเด้อขาสวยก็นี่ก็ต้องมาหลายก็นี่แต่ว่าบ้ามีชิงมาท้ายประมาณตี 5กว่าพี่น้องผมชิงมาท้ายประมาณตี 5กว่ารับไปกันได้แน่นอนพี่น้อง โอ้ยเสียดายดิไปได้สองดอกข้าเจ้าเชียร์เอามุนอุ้ยปุ๋ยพี่น้องผมเว้าก็เว้าซาบ้ามีโคตรเจ็บใจเลย เอาพี่น้องผมขายแหลกพี่น้องขายแหลกตอนนี้ถึงเพียถึงเลียดกันละโชคดีบ้ามีเห็ดแก้วมาแล้ว คันสันกระจักสิได้กินบ่ได้กินละพี่น้อง
เอาละลาบ
พุ่นเคาะแล้วทางพุ่น ซีนดีๆพี่น้องราคาบ่ได้เท่ากันกับสัน ราคาซุมนี้ก็ถือลงแต่ว่าติดมันแต่ว่าตากแสบพี่น้องอ้อมแสบตากแสบเด้อครับเด้อ
คันสิไปแลกเพิ่นก็สิบ่ให้แลก
อ้อมแสบ อ้อมแสบตากแสบพี่น้องผมลาบดีๆโอ้ย พริกกระเทียม เคาะเราว่าคุณพ่อ แตกจักใบอะไรเงี้ยนี่
แจกหลายด้วยแล้ว
เคล็ดลับการซื้อโคกของร้านคุณพ่อเล่าเด้อพี่น้องบ้ามีขอบอกเลยว่าพยายามเลือกหน่วยใดที่เราเคาะคู่มือพี่น้อง มันรับประกันความทนทานแม่นบ่ครับผ่านการรับประกันแล้วว่าผ่าน QC แล้วเขาต้องซื้อตัวนั้น หลักการง่ายๆนะครับเด้อ ไป โอ้ยบ่าวมีเสียดายเห็ดปวกเด้เห็ดปวกที่เจ้าของ ไปเบิ่งไว้ไหม เหลืออยู่ยักศพล่ะ
เหลืออยู่หาจ้า
เหลืออยู่หาศพ โอ้ยผู้ใดไปลักเอาเห็ดบ่าวมีบ่แม่นๆหรอบ่เดี๋ยวนี้
ไปถามไปมนตรีเด้อมองนี่
โอ้ยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องดอกจุ่มๆงามๆเห็ดปวกหยังนี่แบบจะชนิดเดียวกันเด้เกี่ยวกับไอ้เห็นนี่เขาเคยเห็ดปวกหยัง
ปวกกีกบ่เฮ็ดปวกหยังบ่เฮ็ดปวกน้ำฝนบ่บ่จักคือ
เห็ดปวกจิก จักบ่จักคือกัน เนี่ยมีแต่ดอกจุ่มๆ งามเหลืออยู่หาถุงถุงละ 50เหลืออยู่หาถุงถุงละ50พี่น้องผม
จ้า
เทศกาลเห็ดปวก
นะครับมื้อนี้
เทศกาลเห็ดปวก
ตลาดนัดนะครับชุมชน
โอ้ยสุดยอดพี่น้องผม
ตลาดนัดวันอังคารนะครับทาง
เอา กะ
ศาลากลางบ้าน
บ่ได้สองดอกขอบคุณทุกเลยทุกซับทุกการที่กระตามเหมือนเดิมคือก็พี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดประการใดคำว่าคำจากเกียร์ท่าทางที่บ่สุภาพที่ออกไปบ้านมีขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ขอบคุณครับ เป็นการ รู้สึก เสียดายรู้สึก เจ็บปวดพี่น้องไปเก็บเห็ดเราแบบ เราแบบถืกตัดหน้าเฮาเบิ่งไว้เห็นบ่ครับ หมู่บักใหญ่พี่น้อง ดอกน้อยๆ กะว่าสิไปเอาดอกจุ่มๆ บานๆ จักหน่อยพี่น้อง ผมแปนเอือดเตือด มื้อนี้ละมองมาศูนย์ สวัสดีครับ
กระดูกอันถุงละ 100 คือเก่า